ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึง เงินคนแก่ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเลยนะ ขออภัยนะ20ผมเพิ่งเลิกข่าวแหกโค้งนะครับก็เลยมาช้านิดนึง ขออภัยนะฮะเพิ่งเลิกข่าวแหกโค้งก็เลยมาช้านิดนึงนะครับแต่ว่าจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของอะไรเรื่องของเงินตัวนี้ฮะ เงินที่เขาเรียกว่าปกติ พรุ่งนี้โอเคอย่างนี้ฮะ สรุปก่อนนะสวัสดีค่ะเดือนกันยายน อย่างนี้ข้อแรก ถ้าใครฟังไม่ทัน 2,000 คนอยู่นะครับ 2,000 คนเงินสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้เหมือนเดิมคำว่าได้เหมือนเดิมก็คือเงินที่คุณไปรูดซื้อของ300 บาทคุณยังคงได้เหมือนเดิม โอเคนะประเด็นนี้ทุกคน จบนะ เงินสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนยังได้เหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุนะคุณพ่อคุณแม่คุณหลานฟังดูสำหรับผู้สูงอายุที่อายุ60ปีขึ้นไป นอกจากจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยตอบนะโอนแบบไหน นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับทีนี้มันจะมีเงินอยู่ตัวหนึ่ง มันจะมีเงินอยู่ตัวหนึ่งเป็นเงินของอะไรเป็นเงินของผู้สูงอายุอีกตัวหนึ่งที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเขามอบให้กระทรวงพัฒนาสังคมเขามอบให้ เป็นกรมกิจการผู้สูงอายุ โอเคไหมเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมกรมกิจการผู้สูงอายุ เขากำหนดให้100 บาท60ได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ฟังนะ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปเขากำหนดให้100 บาทเดือนละ100เป็นระยะเวลา6เดือนก็คือตั้งแต่เมษายนปี2566ถึงกันยายนปี2566ถูกไหมฮะ นะ เขาจะได้พิเศษตรงนี้แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าได้ทุกคนไหมไม่ได้ได้ทุกคนนะ ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับใช่เงินก้อนนี้คือผู้สูงอายุที่ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าใจนะ ไม่ได้ผู้สูงอายุทุกคนที่จะได้นะอันนี้เนี่ยเป็นเงินจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับแจ้งมา ให้เฉพาะ ผู้ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ถูกไหมฮะ60 ปีขึ้นไป แต่คุณพ่อคุณแม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ได้ไปแต่คุณพ่อคุณแม่ที่มีเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วยังได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วย ที่กรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเขามอบให้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุเขามอบให้ เดือนละ100ถามว่าจะให้ยังไงให้ทีเดียวให้รวดเดียว คือ6เดือนนี้เดือนละ100ละ100ก็คือ600คุณพ่อคุณแม่ตามให้ทันนะคุณพ่อคุณแม่ตามให้ทันก็คือ600เนี้ยจะได้ทันทีในเดือนกันยายนนี้ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือได้สวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้ในส่วนเนี้ยเดือนกันยายนเนี้ย ที่ทางกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเขามอบให้6เดือนก็คือ100 100 100เอา6คูณ100ก็คือ600ได้งวดเดียวก็คือวันที่ เท่าไหร่ยังไม่รู้ในเดือนของกันยายนหลายคนถามเขาให้วันไหนเขาให้วันไหน โอนเข้าบัญชี โอนเข้าบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์แล้วก็ได้เงินอยู่แล้ว ได้เงินจากเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วก็จะได้อันนี้ ที่ผูกพร้อมเพย์ไปแล้วมิฉะนั้นเนี่ยจะมีหลายหน่วยงานหลายองค์กร แชร์ได้ครับก็จะมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรเทศบาลอบต.เขาจะชี้แจงประชาสัมพันธ์และบางพื้นที่ไม่ประชาสัมพันธ์ผมจะบอกให้ละกัน ต้องผูกพร้อมเพย์นะครับต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยังไม่ได้กินข้าวนะ คุณอนุวัฒน์อย่าเอาสวัสดิการแห่งรัฐมาพูดปนกับผู้สูงอายุเพราะมันเป็นคนละส่วนกันครับโอเคเอาอย่างนี้ ก็คืออันเงินก้อนนี้มันสำหรับ คนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอ่ะ แล้วจะให้พูดยังไงดี <laughs> เอายังไงดีอ่ะยังไงดีล่ะถูกไหม เนี่ยก็เขาเขียนมา กรมบัญชีกลางเขาชี้แจงมาจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่ ได้ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอ่ะ แล้วให้ผมพูดแยกกันไงดีล่ะ ถูกไหม ก็คือผู้สูงอายุที่ได้สวัสดิการแห่งรัฐน่ะ60 ปีขึ้นไป ถูกไหม ถูกต้องไหมมันก็เลยจะพูดแยกไม่ได้น่ะเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้สวัสดิการแห่งรัฐด้วยอ่ะ เลยผมก็บอกว่าแล้วจะให้ผมพูดแยกยังไงล่ะ ถูกไหม ถูกไหม เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนฮะแต่ประเด็นสำคัญก็ต้องอธิบายคุณพ่อคุณแม่ว่า ไม่ได้ได้600 บาท ถูกไหม ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเขาบอกว่าได้600 บาทก็ไม่ได้ได้600 บาทเท่ากันทุกคนนะครับ มันจะมีการให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะขั้นบันไดสำหรับปีเกิดนะฮะ การให้เป็นขั้นบันไดสำหรับปีเกิด โอเค ผมจึงต้องมาอธิบายไงว่า มันต้องให้เป็นขั้นบันไดสำหรับปีเกิด เนี่ยผมเดี๋ยวนะปึ้งขออนุญาต จะ save หรือจะปริ้นดี save เดี๋ยวนะเพราะว่าผมเพิ่งได้เอกสารมา อ่ะโอเคอ่ะโอเคเข้าใจตรงกันนะ คนพิการได้ครับคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุแล้วได้สวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ตัวนี้ไปด้วย อ่ะโอเคนะ ทีนี้ผมจะขออธิบายไปทีละส่วนนะทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะ ถูกไหมทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วอ่ะโอเคทีนี้ วันนี้มันจะมีเอกสารของกรมบัญชีกลางเขาชี้แจงมาอันนี้ต้องขอบคุณกรมบัญชีกลางด้วยถูกไหมเขาก็จะบอกเลยว่ากำหนดการจ่ายเงินสงเคราะห์อันนี้เรียกว่าเงินสงเคราะห์เงินสงเคราะห์ในอัตรา100 บาทต่อเดือน6 เดือนก็คือรวบยอดเลย600 บาท600 บาท โอนในเดือนกันยายนถูกไหม แล้วเขาก็จะบวกมาเลยว่าสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องพูดรวมกันไปเนาะ ถูกฮะเข้าใจแล้วนะแต่ทีนี้ ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะได้600 บาทแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้ได้600 บาททุกคนนะครับเพราะว่าเขาจะมีอัตราการให้เป็นขั้นบันไดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโพสต์เป็นตารางให้ จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ฟังนะคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ60ขึ้นไปแล้วได้สวัสดิการแห่งรัฐ60ขึ้นไปแล้วก็ได้สวัสดิการแห่งรัฐ เขาก็จะมีเลท แหมเขาเรียกการให้เป็นขั้น การให้เป็นขั้นคุณพ่อคุณแม่ฟังนะ เนี่ยผู้สูงอายุอันนี้อธิบายชัดเจนผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้ที่มีอายุ60 ปีขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่ที่เกิดก่อน1 เมษายนปี 2506 1 เมษายนปี 2506 คุณพ่อคุณแม่จะได้600 บาท ในเดือนกันยายน แต่ถ้าเกิดระหว่าง1ถึง30 เมษายน 2506 จะได้500 บาท1ถึง31 พฤศจิกายนจะได้400 บาท1ถึง30 มิถุนายน 2506 ได้300 บาท1ถึง31 กรกฎาคม ได้200 บาท1ถึง31 สิงหาคม 2506 ได้100 บาทมันจะได้เป็นขั้นบันไดแบบนี้ผมก็ไม่ได้ถามนะว่าทำไมต้องให้เป็นขั้นบันไดอะไรยังไง ถูกไหมฮะ มันเลยต้องมานั่งอธิบายไงว่ามันคืออะไรยังไง ถูกไหม แล้วถามคนก็จะถามว่าแล้วโอน ผู้สูงอายุที่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้เงินก้อนนี้ครับ ผู้สูงอายุที่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้เงินก้อนนี้เงินก้อนนี้จะเป็นผู้สูงอายุที่ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยได้สวัสดิการแห่งรัฐด้วยอ่ะโอเค นั่นแหละแล้วก็จะได้เป็นขั้นบันไดอ่ะผมย้ำอีกทีจะได้เป็นขั้นบันไดเพราะไม่ได้ได้600บาททุกคน ก่อน1เมษายนปี2506คุณจะได้600บาท ระหว่างคนที่เกิด1ถึง30เมษายน2506คุณได้500บาท คนที่เกิดระหว่าง1ถึง31พฤษภาคม2506คุณได้400บาท คนที่เกิด1ถึง30มิถุนายน2506คุณจะได้300บาทแล้วคนที่เกิด1ถึง31กรกฎาคม2506ก็ได้200บาท1ถึง31สิงหาคม2506ได้100บาทเนี่ยเขากำหนดมาแบบนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทราบสาเหตุว่าทำไมกำหนดมาแบบนี้แล้วก็มีการแบ่งการโอนด้วยอ่ะ กันยายนส่วนมากเนี่ยจะกันยายนนะฮะ มันจะมีการยืนยันตัวตนซึ่งมันค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะ คืออ่ะ โอ้โห มันรายละเอียดเยอะมากอะรายละเอียดเยอะมากจริง คือเอาเป็นว่าโอนในเดือนกันยายนแล้วกัน โอนในเดือนกันยายน โอนให้ ในเดือนกันยายน ไม่อยากจะบอกเลยรายละเอียด เยอะมากรายละเอียดเยอะมากจริงๆ ผมก็เพิ่งมาเห็นรายละเอียดผมก็ยังตกใจเลยอ่ะ อ้าว ทำไมไม่ให้หมดทุกคน อันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันเป็น เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิ์ในโครงการที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็คือนั่นแหละได้อันนั้นไปมิฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยใช่ อันเนี้ยเฉพาะคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วอัตราการจ่ายวิธีการจ่ายก็งง ผมก็ไม่รู้ว่าเขายึดหลักเกณฑ์อะไร มิฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่ ปกติผูกพร้อมเพย์อยู่แล้วเนาะถ้าใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์นะครับถ้าใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ผูกพร้อมเพย์นะครับย้ำนิดนึงนะ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ แหม ไอโปรแกรมเนี้ยมันกลับกล้องไม่ได้ซะด้วยสิ ขออนุญาตปิน งงไหมงง ผมยังงงเลย2485ได้เท่าไหร่ อ่ะ24แม่ถามอย่างนี้ผมก็จะงงนะแม่จ๋าแม่ฟังอย่างนี้นะคนที่เกิดก่อน1เมษายน2506เกิดก่อน1เมษายน2506สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเกิดก่อน1เมษายน2506ได้600บาทในเดือนกันยายน อันนี้เป็นเงินกิจการผู้สูงอายุมอบให้ คนที่เกิดระหว่าง1ถึง30เมษายน2506 ได้500 บาท คนที่เกิดระหว่าง1ถึง31พฤษภาคม2506ได้400 บาท คนที่เกิดระหว่าง1ถึง30มิถุนายน2506ได้300 บาท คนที่เกิดระหว่าง1ถึง31กรกฎาคม2506ได้200 บาท และคนที่เกิดระหว่าง1ถึง31สิงหาคม ได้100 บาท ต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้สิทธิประชารัฐด้วยนะได้สิทธิประชารัฐนะถึงจะได้ตัวนี้นะฮะ ไม่ได้ได้ทุกคนและไม่ได้ได้เท่ากัน600 บาท ถามว่าได้วันไหน คือเอาจริงนะแหมขอโทษนะ แหมอยากจะยกให้ดูจริงๆ ดูตารางที่พี่ๆเขาอนุเคราะห์ ให้ผมมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มันเป็นตารางมาแบบนี้ ซึ่งมันเป็นตารางที่ละเอียดแบบโอ้โห ยิบยิบย่อยๆมากอ่ะ คือแบบ การจ่ายเงินก็ไม่เท่ากันครับคุณพ่อคุณแม่ การจ่ายเงินก็ไม่เท่ากันแต่รู้ว่าเขาให้เดือนกันยายน วันเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปอีกทีนะเพราะวันที่โอนเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างวันที่ทำไมเดี๋ยวคุณโดนหลอกอีก วันที่โอนเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างวันที่12กันยาถึง14กันยาเนี่ยคุณแม่คุณพ่อ วันที่โอนให้เนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง12กันยาถึง14กันยา นะ เขาโอนให้เข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ถูกครับเดี๋ยวผมจะไป ดูให้แล้วสำหรับผู้พิการ ที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ไปผูกพร้อมเพย์นะครับไปผูกพร้อมเพย์นะหรือมอบอำนาจให้คนไปใช้บัญชีได้ ขออีกรอบไม่ได้แล้วคุณอรพันธ์คุณอรพันธ์ต้องกลับไปดูใหม่นะเดี๋ยวบางทีผมอาจจะลงคลิปไปให้ เอาอะไรมาคิดสัดส่วนผมก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครอธิบายตรงนี้ผมนะ โอนเข้าบัญชีจ้าถ้าโอนเข้าบัญชีก็คือมันก็เข้าไปในสมุดบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์เนาะ ก็คือคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือจะไม่ได้ในส่วนนี้นะถ้าอ่านแล้วนะถ้าอ่านแล้วเนี่ย เงินนี้เป็นเงินกิจการผู้สูงอายุ กำหนดให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา6เดือน รวมยอดทีเดียวให้ในเดือนกันยายน การรับเงินผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องผูกพร้อมเพย์ เนี่ย เขาอธิบายไม่ชัดเจนอ่ะผมก็ไม่รู้จะปรึกษาใครจริงๆแล้วเนี่ยให้ติดต่อที่คลังจังหวัดนะฮะให้ติดต่อที่คลังจังหวัด นั่นแหละ ตามนั้นเลยคุณแม่ไม่ได้ได้600 บาททุกคนนะแล้วการจ่าย600 บาทก็จะเป็นไปตามสัดส่วนด้วยเป็นไปตามสัดส่วนของวันปีเกิด นี่ไง600 บาทไม่ได้ได้เท่ากันทุกคนอยู่กับอายุ60 ปีเมื่อไหร่ กรณีผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทัน31 สิงหาคมก็ยังสามารถผูกได้ ในเดือนถัดไปแต่รอบของการจ่ายเงินก็จะเปลี่ยนไป อยู่ที่การยืนยันตัวตน นี่แหละ ผู้สูงอายุต้อง60 ปีเนี่ยผมกำลังหาข้อมูลว่าเป็นผู้สูงอายุ60 ปี เดี๋ยวนะนี่ผมกำลังจะหาข้อมูลให้ จ๋าโอเคขออภัยนะอันนี้แม่เข้าใจเนาะพ่อเข้าใจแม่เข้าใจเนาะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบสลับซับซ้อนนิดนึงอ่ะผมก็จะพยายามทำความเข้าใจนะ งงเรื่องรอบใช่คือผมเนี่ยก็เลยต้องมาอธิบายเรื่องรอบอ่ะแม่ เนาะผมก็เลยต้องมาอธิบายเรื่องรอบเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะงงเรื่องรอบมิฉะนั้นเรื่องรอบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโพสต์เอาไว้ให้ว่ามันเป็นตารางว่าเรื่องรอบเดือนนี้เดือนนี้ได้กี่บาท ได้กี่บาทและ ได้ประมาณวันไหนเนาะจะได้รู้กัน ผูกพร้อมเพย์มีสิทธิ์ คือต้องผูกพร้อมเพย์กับบัญชีและธนาคารนะครับ มันก็จะโอนให้เข้าในบัญชีนะแล้วเงินโอนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางเดือน12 13 14มันก็จะเป็น ไปตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะเป็นไปตามตารางที่กรมบัญชีกลางเขาวางไว้ให้เรื่องนี้ต้องถามที่พม.นะกรมกิจการผู้สูงอายุ หรือถามที่คลังจังหวัด ใช่วันโอนเนี่ยมันจะประมาณ12 ถึง 14ขอบคุณคุณน้ำแต่ บางคนไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์ พอไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์ไปยืนยันตัวตนหลังเพื่อนเขารอบในการจ่ายมันจะกระเถิบไปอีกทีเนี้ยพอผมอธิบายเรื่องรอบการจ่ายที่กระเถิบไปคนที่มาฟังทีหลังก็จะเข้าใจผิดอีกเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าไปดูเนี่ยตอนนี้คลังจังหวัดหลายจังหวัดเริ่มอธิบายว่าอ่ะยกตัวอย่างนะจังหวัดทางภาคอีสานจังหวัดหนึ่ง กรมกิจการผู้สูงอายุ พร้อมที่จะจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นหมายความว่าสรุปตีความตรงนี้คือ 1 เป็นผู้สูงอายุแล้วได้สิทธิ์บัตรคนจนพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆได้สิทธิ์บัตรคนจนนะก็จะให้เดือนละ100แต่ ให้ทบยอดไปเลย เดือนกันยายน600 บาททีนี้คำว่า600 บาทไม่ได้ได้เท่ากันทุกคนแยกตามจำนวนปีเกิดด้วย ซึ่งปีเกิดมันก็เป็นไปตามตารางที่ผมเล่าให้ฟัง ส่วนการโอนสรุปง่ายๆ10 12 13 14 กันยายนโอนเข้าบัญชีใครไม่ได้ผูกบัญชีก็รีบไปผูกบัญชี แล้วถ้าใครไปยืนยันตัวตนหลังหรือใครไปผูกพร้อมเพย์หลัง รอบในการให้ก็จะขยับไปอีก ซึ่งไอ้รอบในการให้ที่ขยับไปผมยังไม่อธิบายแล้วกันเพราะ เดี๋ยวมันจะสับสนเนาะเดี๋ยวมันจะสับสนเข้าใจนะเข้าใจนะโอเค คนพิการก็ได้อะ คนพิการที่อายุ60ปีขึ้นไปและได้สวัสดิการแห่งรัฐ คือได้บัตรคนจนด้วยเป็นคนพิการด้วย60ปีด้วยแล้วก็ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยถูกไหมฮะก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วย หัวใจหลักๆหัวใจหลักๆคุณพ่อคุณแม่ฟังผมสรุปให้นะหัวใจหลักๆคือ1คุณอายุ60ปีขึ้นไปไม่ว่าคุณจะเป็นพิการอะไรยังไง60ปีขึ้นไปและได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็จะได้เงินจากนี่แหละฮะ กรมกิจการผู้สูงอายุ ไปด้วย เงิน600บาทแต่ได้ไม่เท่ากันแล้วแต่ ปีเกิด โอเคไหมแม่ ให้โอนให้เนี่ยประมาณ12 13 14คร่าวๆประมาณนี้เลยผมพยายามไปทำความเข้าใจให้เพราะมันเป็นตารางที่แบบมาเยอะมากแล้วมันสลับซับซ้อนมากผมกลัวว่าอธิบายเยอะบางคนมาที่หลังอาจจะฟังสับสน เลยอธิบายคร่าวๆแบบนี้และเท่านี้ มิฉะนั้นแล้วอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ผูกพร้อมเพย์โอนเข้าบัญชีอยู่แล้วมันก็โอนเข้าบัญชีอยู่แล้ว เนาะเงินก้อนอื่นๆทุกวันนี้ยังได้ปกติแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลเนาะ ก็คุณแม่ คุณฟังอีกทีนะฟังอีกทีนะผู้พิการนะผู้พิการ อายุ60ขึ้นไปแล้วได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินก้อนนี้อ่ะ ส่วนอันอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้ก็จะไม่ได้ โอเคนะ โอเคนะผมพยายามจะอธิบายให้เข้าใจ เกิดพ.ศ. 2520แล้วจะโอนเนี่ยแม่ถามว่าเป็นพ.ศ. อย่างเงี้ยผมก็จะลำบากแล้วแม่เอ้ย เพราะว่าผมก็ต้องไปนั่งนับปีพ.ศ. อ่ะ2500 2500นะคุณแม่2500คุณแม่เขาบอกแล้วไงเกิดก่อน1 เมษายน 2506แม่อยู่2500คุณแม่ก็ได้600อะครับ เดี๋ยวตารางเนี้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะผมพยายามจะอธิบายเข้าใจและเดี๋ยวผมจะ แคปตารางและโพสต์ให้แม่จะได้รู้ว่าแม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เอ๊ะฉันเกิดปีนี้อะไรนะพอฟังไปบางทีมันอาจจะไม่เข้าใจหรือบางทีแบบ เนาะแม่เนาะเอาเป็นว่าตอนนี้อธิบายทุกคนเคลียร์นะเคลียร์นะฮะระวังพวกแอปเงินกู้ด้วยนะแม่ฝากมาเตือน นะโอเคทุกคนเข้าใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้ เนาะแม่เนาะลงเป็นตารางให้แม่จะได้แบบฟังและเข้าใจแต่ว่าผมเนี่ย ลงคลิปก็ลำบากเนื่องจากว่า เดี๋ยวบางคนก็ฟังคลิปก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องอีกเลยต้องมาขอเวลาอธิบายให้เข้าใจนะ แล้วก็ตอนนี้พอดีผมวันนี้ขออภัยนะผมมาช้าผมฝนตกด้วย แถวช่องวันฝนตกนะครับผมเลยข้ามถนนมาช้านิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงให้ใหม่ตอนนี้ ขออนุญาต ไปกินข้าวนะใครที่เพิ่งมาที่หลังไปย้อนดูนะโอนวันไหน12ถึง14นะประมาณนี้นะ ได้ ขอบคุณคุณอเนสนะครับโอเคทุกคนผมขอไปกินข้าวก่อนนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ขอบคุณทุกคนที่อยู่ทาง YouTube อนุวัตจัดให้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ทางแฟนเพจอนุวัตจัดให้นะครับขอบคุณนะครับขอกินข้าวก่อน